ลำไยพี่น้องมันดกแท้ ดอกลำไย ลำไย ลำยอด ดกคักดกแน่ เสียงนกหยังพี่น้อง ดอกนี่งาม ดอกสีชมพู ถ้าแล้วหลายๆ ให้งามพี่น้อง อันนี้ดอกบัวพี่น้อง เจออะไรก็ถ่ายมาฝากด้วยค่ะเด้อ ขนุนจ้ะ ขนุน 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 ลำไย ลำไย เขาเรียกตาพญานาคว่าซั่น <laughs> อันข้างในเมล็ดมันน่ะนะ เขาเจ้าก็ตา คือตาพญานาคว่าซั่น เขาเจ้าว่า บ้านเขาเจ้าว่า ไป พุ้นน่ะพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องจ้า ข้อยสะออนทั้งลำไย สะออนทั้งบักมี่ โอ้ย พี่น้องจ้า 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 ตาดาดาดาตาเต้า ตาดาดาตึงตึงตึง ตาดาดาตึงตึงตึง เสียงนกพี่น้อง งาม โอ้โห ยอดเลยไหม ยอดอะไร อะไร อะไรนั่นยอดอะไร นางตัดทรงบ๊อบ บ๊อบบ่พี่น้อง มันบ๊อบบ่ มันบ๊อบบ่คะ มันบ๊อบบ่คะ บ๊อบ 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 <laughs> นี่แม่จัดทรงผมให้สวยๆ นะคะ นะคะ จัดผมสวยๆ นะคะ นะคะ ตัดให้มันสวยๆ หน่อยค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะ เอาพอประมาณ ประมาณหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากไว้ในดวงใจนะเด้อจ้า สวัสดีจ้า โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย ขอให้รวย <laughs> ตรงนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย เดี๋ยวก็แก่แล้วก็ไม่สวยแล้ว ตอนนี้กำลังสวย ขอถ่ายไปหน่อยนะคะ อย่ารำคาญกันเด้อค่ะเด้อ ข้อยเห็นแล้วงาม ข้อยก็ขำๆ เด้อค่ะเด้อ ขำๆ นั่งข้าวโพดแล้วผมสวยค่ะ ผมสวยจริงๆ นะสาว ไม่ได้ย้อมนะคะ ธรรมชาตินะคะ นะคะ นะคะ ธรรมชาตินะคะเด้อ นี่อะไรกันนะกันนะ สวยไหมคะ ทรงผมสวยไหมคะ งานไม่ต้องทำกันละค่ะ มาสะออนตั้งแต่ผมนางนี่แหละ ผมงาม นางสวยสวยจ้ะ ผมงามแดงสวยธรรมชาติเลยนะคะ นะคะ นะคะ ค่ะ ดูพ่อบักแตงเขาเจ้าโดดๆ เห็นบ่หั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยบังให้เบิ่งเด้อ มันแดด มันสะท้อนแดดพี่น้อง มันอยู่ไสล่ะบักแตง <laughs> อยู่หม่องเลาะหัว อยู่หม่องคอก็ได้นะพี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นงน ไปแล้วเขาปกที่จริง แตงพวกนี้แซ่บๆ พี่น้อง ทั้งหอมทั้งหวาน อร่อย อร่อยน่ารับประทาน มารอหมู่พี่น้อง มารอเพื่อน จะว่ามันข่อยบ่หั่นเนาะ พุ่นน่ะ มองคอข่อยหั่นจะเห็นบ่หั่น มองคอเงาคอข่อยน่ะมันมีบักแตง แล้วก็อีกลูกหนึ่งเห็นบ่นี่ลูกนี่นั่นหลายลูกอยู่แต่ว่าบันใบเขาปกกันนะ พ่อผมดกปกไหลอะนะ ฟ้าสีครามพี่น้องฟ้าสีคราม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  คราม